วิธีจำเหล่าผู้สร้างปรัชญาทางการศึกษา เพื่อนๆก็สามารถ stop คลิปนะครับ เพื่อคิดคำตอบในใจไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยกันว่าใครคู่กับใคร ไปดูกันเลย คนแรก ดรสาโรจน์บัวศรี คู่กับพุทธปรัชญานั่นเอง คนที่สองฮัตชิน ฮัตชินคู่กับปรัชญานิรันตรนิยม คนที่สามโอดอร์บราเมล โอดอร์บราเมลจะคู่กับบูรณาการนิยมนะครับ หรือเรียกว่าปฏิรูปนิยมก็ได้ ต่อไปนะครับเบเกเล่นะครับ เบเกเล่หรือแบกเลนะครับ แบกเลจะคู่กับปรัชญาสารัตถนิยม แล้วก็ต่อมานะครับ คนที่ 5 A.S.